แล้วก็ใส่ซอสหอยนะคะ เอาแล้วพี่ลองดิ พี่ลอง
ไม่เห็นมีหอยเลยใส่กี่ทัพพีเนี่ย
แล้วจะลองทำไมเนี่ย
เอาใส่กี่ทัพพีแล้ว
ใส่อะไรอีกมันน้อยไป
กี่ทัพพีแล้วเนี่ย
เดี๋ยวใส่น้ำตาลนะคะมาพี่ลอง โอ้ยตำๆน้อย
เอา
เออ
น
อีกทีนึงอีกทีนึง
่ประมาณ 10 ช้อนได้แล้วนะ
อันนี้เดี๋ยวใส่ซอสปรุงรสด้วยนะคะ พี่ลองนี่เดี๋ยวมันเค็ม บอกไงวะ ทำไมมันจืดอ่ะ อ๋อ ลืมใส่น้ำปลา ชดปะเนี่ย
รู้สึกมันเยอะจังอะ
ใส่ซอสหอยอีกมันไม่ค่อยหอม กี่นาทีแล้วเนี่ย
โอ้โห
พี่บอกให้น้ำว่ากี่นาทีแล้ว